เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ อคคธีโรในธรรมะจากภูผา ฟังเสียงนกร้องไปด้วย ฟังเสียงเทศไปด้วย ฟังเสียงลมไปด้วย บรรยากาศภูเขา ยอดเขา ก็เป็นแบบนี้นะ เหลี่ยมท้องฟ้าก็กำลังสวยงามทีเดียว ฟ้าก็คงเป็นฟ้า ถ้ามีตาก็ได้เห็น ถ้าไม่มีตาก็ไม่ได้เห็น ใจเหมือนกัน ข้างในเราเหมือนกัน ถ้ามีตาข้างในก็ได้เห็น ถ้าไม่มีตาข้างในก็ไม่ได้เห็นสิ่งที่มัน เป็นนามธรรม ดังนั้นท่านจึงให้ เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติในสมาธิภาวนา ถ้าเทียบกันตาข้างนอกก็เห็นท้องฟ้า เห็นภูเขา เหลี่ยมภูเขา ยอดเขาสลับสล่างกันไป แต่ถ้าตาข้างในมืดบอดก็ไม่เห็นข้างใน ก็เหมือนตาข้างนอกถ้ามืดบอดก็ไม่เห็นสิ่งต่างๆ ดังที่ว่ามานี้ ฟ้าก็คงไม่เป็นฟ้ากว้างดังที่เราเห็น ถ้ามันมืดมันบอด จิตใจข้างในก็เหมือนกัน แม้นั้นสิ่งจะนั้นจะมีอยู่ แต่ใจข้างในไม่ได้สัมผัสสัมพันธ์ ก็คงไม่ได้เห็นเหมือนกัน ดังนั้นท่านจึงให้ ปฏิบัติสมาธิภาวนา สมาธิภาวนานี้ ให้ผลได้ในปัจจุบัน เป็นข้อที่หนึ่ง เกิดญาณทัศนะเป็นข้อที่สอง ได้สติ ได้สติ สัมปชัญญะเป็นข้อที่สาม คือให้ผลในปัจจุบัน คือได้ความสงบ ญาณทัศนะได้ความรู้ ดังที่บอกว่าฟ้ายังเป็นฟ้า เป็นท้องฟ้ากว้างสุดลูกหูลูกตา พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกก็เห็นเพราะมีตา ข้างในก็เหมือนกันบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เทวโลกพรหมโลก ก็มีอยู่ถ้าตาในสัมผัสได้ก็ได้เห็น ดังนั้นการเจริญสมาธิภาวนา ทั้งเป็นความสุขในปัจจุบัน ทั้งทำให้เกิดญาณทัศนะ ทั้งทำให้ได้สติและก็สัมปชัญญะ ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายการ ประพฤติปฏิบัติ การฟังเทศน์ฟังธรรม จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่จะไปเจาะลึกหลืบในหัวใจของเรานี่แหละ ไอ้ซอกไอ้หลืบไอ้มุมมืดในหัวใจของเรานี่แหละ คนทุกคนมันก็มักมีอย่างนี้มักมีมุมมืดมืด จืดจืดชืดชืดมันก็มักมีอยู่แบบนี้ แต่มุมมืดด้านนอกของชีวิต มันก็เป็นมุมมืดที่น่า ที่น่าเกลียดแล้วเพราะว่ามีชีวิตที่เป็นมุมมืด แต่ข้างในใจถ้ามันมืดไปอีกด้วยนี่ มันก็มืดบอดจริงๆนะ ทั้งมืดทั้งบอด ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้เปิดจิตเปิดใจ เปิดตาข้างใน จะได้เห็นความจริงสิ่งลี้ลับที่อยู่ในนั้น สิ่งลี้ลับไม่ได้อยู่ที่อื่นหรือนอกตัวเรา ที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาไปค้นหาไกลๆค้นหาที่ตัวเรานี้ด้วยจิตตภาวนา จะเห็นผลได้ในปัจจุบัน สวดมนต์นั่งภาวนาบ่อยๆรักษาศีล บ่อยๆทำจิตให้สงบร่มเย็นอยู่อย่างนั้น อันนี้ผลในปัจจุบันจะปรากฏ และเมื่อจิตสงบสว่างญาณทัศนะจะเกิด เกิดความเห็นเป็นความเห็นในญาณอย่างทราบอย่างรู้ เหมือนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ ก็จะเกิดญาณสามการปฐมยาม เกิด บุพเพนิวาสานุสติญาณ มัชฌิมยาม บรรลุ จุตูปา จุตูปาตญาณ และปัจฉิมยาม บรรลุหรือเกิดอาสวัคยญาณ นี่เรียกว่าการทำสมาธิภาวนานี้ พระพุทธองค์ ก็ได้ผลจากการทำสมาธิภาวนานี้ เกิดญาณสามการ เรียกว่าญาณทัศนะ นี่ผลของปฏิบัติสมาธิภาวนา ผลของความภาคความเพียร ทำให้เกิดญาณทัศนะเกิดสติสัมปชัญญะ นี่การบำเพ็ญ แบบนี้จึงเป็นการบำเพ็ญที่ดีงาม เป็นการบำเพ็ญที่เป็นบุญเป็นกุศลยิ่งนัก ที่เราจะได้น้อมมาสู่จิตสู่ใจของเรา แต่การบำเพ็ญนั้นต้องรู้จักฟังเทศน์ฟังธรรม ให้มีความรู้ความเข้าใจ ฟังพุทธพจน์พุทธภาษิต ฟังคำสอนจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า และจากนั้นก็ต่อด้วยคำสอนของพระ อริยสงฆ์สาวก ของภิกษุสามเณรเป็นลำดับต่อมาต่อมา อย่าเบื่อในการฟังธรรม เหมือนไฟไม่อิ่มด้วยเชื้อบัณฑิต ก็ย่อมไม่อิ่มด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรม ผู้ฉลาดจึงถือการฟังเทศน์ฟังธรรม จะได้กล่อมเกลาจิตใจของเราอย่างตื่นเช้ามานี่ เราฟังไหว้พระสวดมนต์ เราฟังพระท่านพูด เปิดโทรศัพท์ของเราฟังเปิดวิทยุฟัง เปิดใจของเรารับธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เปิดเหมือนเราลืมตาขึ้นมาเปิดขึ้นมา เห็นพระอาทิตย์กำลังขึ้น แต่ถ้ามัวหลับอยู่เราก็ไม่เห็นตอนพระอาทิตย์ขึ้นหลับอยู่นอนไม่ตื่น พระอาทิตย์ขึ้นอันสวยงามอย่างท้องฟ้าให้สว่างไสว อย่างโลกทั้งปวงให้เป็นไป ให้ได้รู้ให้ได้เห็นให้ได้เป็นให้ได้ทราบ พระอาทิตย์เพียงดวงเดียวนี้สามารถดลบันดาล ให้ความมืดนั้นหายไปได้เลย นี่พระอาทิตย์ในใจของเราคือธรรม เป็นประทีปในใจของเราเหมือนกัน ถ้าเรามัวแต่หลับไม่ตื่นมันก็ไม่เห็น แต่ถ้าเราปลุกจิตใจของเราให้ตื่นขึ้นมา มันก็ได้เห็น มันก็งอกงามในพระพุทธศาสนา ถ้าจิตงอกงามก็คือจิตไม่โกรธจิตไม่ลบหลู่ จิตไม่โลภจิตไม่หลง จิตไม่หลงไหลในลาภสักการะพวกนี้จะงอกงาม จะหนักแน่นในพระธรรมพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้า แต่ถ้าจิตไม่งอกงามใจไม่งอกงาม ก็เป็นผู้หนักในความโกรธ หมกมุ่นอยู่แต่ไอ้ความโกรธนี่แหละ เป็นผู้หนักในความลบหลู่ไม่ค่อยฟังใคร ไม่ค่อยเชื่อใคร ไม่ค่อยสนใจหลักธรรมคำสอนใดๆทั้งนั้น เป็นผู้ หนักในลาภสักการะอันนี้เรียกว่าติดจม ติดใจในลาภสักการะถ้าเป็นพระภิกษุสามเณร อาการนี้หนักเลย ทั้งหนักในความโกรธหนักในความลบหลู่ หนักในลาภสักการะอันนี้จะไม่งอกงาม ในพระธรรมวินัย ไม่ทำให้จิตใจใสสว่างขึ้นมาได้ ดังนั้นต้องทำให้ใจมันใสๆคือจิตเดิมนี้มันผ่องใส มันไม่บริสุทธิ์นะจิตเดิมนี้ มันผ่องใสเฉยๆ ปภัสรมิดังจิตตังนี้จิตเดิมมันผ่องใส มันผ่องใส เรียกว่าจิตเดิมมันผ่องใส แต่เพราะกิเลสมันจรมาจรไปจึงทำให้มันขุ่นมัวมืดมน ทีนี้ท่านยังให้รักษาจิตเดิมเอาไว้ คืออย่าให้มันไปวุ่นวายกับสิ่งต่างๆอันมากวนใจให้ให้มืดมนขุ่นมัวนั่นก็คือความโลภความโกรธความหลง อิจฉาริษยาตัณหาอุปทานเพื่อจะฟอกจิตที่ผ่องใสนั้นให้สะอาดบริสุทธิ์ คือจิตเดิมนี้ไม่ได้บริสุทธิ์นะเป็นเพียงแต่ผ่องใสเท่านั้น ขอให้เราทั้งหลายได้ชำระสะสาง จิตของเรานี้ใจของเรานี้ วิธีจะชำระสะสางก็สมาธิภาวนา ผลของสมาธิภาวนานี้เห็นได้เห็นดีในปัจจุบัน ท่านทั้งหลายก็ลองทำดูกำหนดใจดู กำหนดจิตดูคนไหว้พระสวดมนต์ ก็คือคนมีสมาธิจิตเขาเป็นยังไงใจเขาเป็นยังไง ดูเขาเบิกบานแช่มชื่น คนนั่งสมาธิดูเขาสำรวมระวังตัวตลอดเวลา นี่เห็นผลในปัจจุบัน คนทำสมาธิภาวนา ก็ไม่มักโกรธไม่หนักในความโกรธ ไม่หนักในความลบหลู่ ไม่หนักในความลุ่มหลง ในลาภสักการะชื่อเสียงเกียรติยศเกียรติคุณ อะไรต่อมีอะไรพวกนี้ ท่านก็จะไม่ตื่นไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เพราะว่าผู้หนักในสมาธิ ผู้บำเพ็ญสมาธิจะเป็นผู้หยุดอยู่ ไม่ปล่อยจิตให้วิ่งพล่านไปตามอารมณ์ต่างๆนี่ผลในปัจจุบันก็เกิด เพราะว่าเกิดความสงบในปัจจุบันนั่นแหละจากนั้นก็เกิดญาณทัศนะ เกิดญาณทัศนะนะเกิด เกิดอภิญญา เกิดอภิญญาชลาภิญญา จตุสัจจญาณาเกิดความรู้ในอริยสัจสี่ ดสพลญาณาเกิดดสพลญาณญาณสิบประการ สัพพัญญุตญาณาญาณาเกิดความอย่างรู้ รู้เอง และสัพพัญญูรู้เอง เห็นเองในใจของตัวเราเอง ดังบทธรรมที่ท่านตรัสว่าปัจจตังเวทิตโบวินยูหิผู้รู้พึงรู้เฉพาะตน อันนี้เป็นหลักปฏิบัติ ที่ให้ผลอย่างนั้น วัดวาศาสนาท่านจึงสอนเน้นหนัก เรื่องสมาธิภาวนา เรื่องอบรมใจของตนให้ดี อบรมใจของตนให้ชอบ ให้ประกอบไปด้วยประโยชน์ ให้ได้ทำสิ่งที่ดีงาม ในหัวจิตหัวใจของเรา เรียกว่าเป็นผู้งอกงามในพระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อเป็นผู้งอกงามในพระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เป็นผู้ไม่หนัก ในความโลภความโกรธความหลง และความโลภความโกรธความหลง อะไรอะไรพวกนี้ก็ไม่มาทำให้เราหนักอกหนักใจ เพราะเราไม่ได้ยกมันมาไว้ในหัวหัวใจของเรา มีแต่ยกมันออกไป อะไรที่ยกออกไปจากตัวของเรา โดยเฉพาะเรื่องกิเลสใจเราก็เบา กายเราก็เบาจิตเราก็เบา ใจกายเบาจิตเบา มันก็ควรแก่ศีลแก่ธรรม ควรแก่มรรคผลพระนิพพาน ควรแก่การบรรลุธรรม นั่นแหละหลักธรรมอันดีงามญาติโยมทั้งหลาย เราก็ควรได้น้อมเข้ามาน้อมเข้ามา ให้เราทั้งหลายรู้จักฟังเทศน์ฟังธรรมกัน อยู่สม่ำเสมอดังอาตมาพูดนั่นแหละว่า ไฟไม่อิ่มด้วยเชื้อบัณฑิตก็ไม่อิ่มด้วยธรรมเหมือนกัน ผู้ฉลาดพึงฟังเทศน์ฟังธรรมกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน พึงนั่งสมาธิภาวนากันอยู่ประจำบ่อยๆพึงประพฤติปฏิบัติ ในทานศีลภาวนาอยู่ ทุกเมื่อเชื่อวัน ทำอยู่สม่ำเสมอบ่มบำเพ็ญอยู่อย่างนั้น ทำอยู่ตลอดเวลาเหมือนเราถูพื้นขัดพื้น ทำอยู่ตลอดเวลามันก็สะอาดเกลี้ยงเกลา เหมือนเราสร้างวิหาร ตอนนี้วัดป่าภูผาสูงสร้างมหาวิหาร เราทำอยู่ทุกวันลูกศิษย์ทำอยู่ทุกวัน งานมันก็ก้าวไปดีไป เลิศเลอประเสริฐขึ้นไปทุกวี่ทุกวันเช่นเดียวกัน เมื่อเราได้ทำงานในพระศาสนา ทำงานในหัวใจของเรา มันก็งอกงามดีงามสว่าง เหมือนอาตมาเทียบในเบื้องต้นว่า เรามานั่งอยู่นี่ฟ้ามันเป็นฟ้ากว้างใหญ่ มองสุดลูกหูลูกตา ตาเรามองได้ไปแค่ไหนมันก็ไปได้แค่นั้น มองเห็นพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมา มองเห็นต้นไม้ภูเขาท้องฟ้า สีตะสีสันต่างๆอันนี้หมายถึงตานอก มันยังสร้างจินตนาการและความงามบนโลกนี้ ได้ขนาดนี้ จะเรียกว่ารูปธรรม ทีนี้นามธรรมนี้มันมากกว่ารูปธรรม ถ้าตาข้างในได้เปิดขึ้นมา ย่อมเห็นข้างในจิตใจของเรา ย่อมเห็นปรากฏการณ์ ที่เป็นของจริงในจิตใจของเรา ยิ่งกว้างกว่ากว้าง เพราะว่าตานอกนี้ มันก็เพียงตาที่เรามองเห็นต้นไม้ภูเขาท้องฟ้า สีสันพระอาทิตย์ เทือกเขาเหลี่ยมเขา เราก็เห็นได้หมดทั้งสัตว์เล็กสัตว์น้อย ก็ว่างามว่าดีว่าเด่น ว่าตาของเราได้เห็น ตาได้เห็นก็เป็นสุขใจเมื่อได้เห็นได้ชม ในปรากฏการณ์ที่เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้น ทีนี้ข้างในคือนามธรรมนี้ นรกสวรรค์ เทวบุตรเทวดาพรหมโลก สิ่งที่ละเอียดเรียกว่ากายทิพย์ สิ่งที่เป็นทิพย์ละเอียดละออเข้าไปอีก นั่นก็ยิ่งเป็นทัศนะเรียกว่าญาณทัศนะ ให้อย่างทราบอย่างรู้อย่างเห็นอีกมิติหนึ่ง อันนั้นก็ยิ่งจะตื่นตาตื่นใจ ยิ่งจะได้เห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าเดิมที่เคยเห็นมาตั้งแต่เกิด นั่นแหละหลักธรรมท่านเรียกว่าเห็นในปัจจุบัน รู้ในปัจจุบัน เกิดญาณทัศนะ เกิดสติสัมปชัญญะ นั่นแหละหลักธรรมหลักปฏิบัติญาติโยมทั้งหลาย ผู้ใดน้อมเข้ามา ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะทราบในตน เหมือนพระพุทธเจ้าท่านรู้แล้ว ท่านก็มาเป็นดวงตาของโลก พระอาทิตย์นี่เป็นดวงตาของโลกในฝ่ายรูปธรรม แต่พระพุทธองค์เป็นดวงตาของโลก ในฝ่ายนามธรรม คือเอาของจริงข้างใน ที่ถูกปิดบังมานานแสนนาน มาเปิดให้สัตว์ทั้งหลาย ได้รู้ได้เห็นได้เป็นได้ทราบนรกเป็นอย่างนี้ ทำกรรมอย่างนี้ได้ตกนรกอเวจี ไปเกิดเป็นเปรตผีอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เรียกว่าภูมิเบื้องต่ำ เปิดตาข้างในขึ้นมาอีก มนุษย์ทำกรรมอย่างนี้อย่างนี้ ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ <coughs> ถือศีลถือธรรมอย่างนี้ สัตว์ที่มีกรรมเป็นของตน ผู้ฆ่าสัตว์เกิดมาก็อายุสั้น ผู้ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์เกิดมาก็อายุยืนอย่างนี้เป็นต้น แล้วก้าวไปถึงเทวโลกเรียกว่าโลกทิพย์ อาศัยทานการกุศลที่ตัวเองทำ ทำประโยชน์ในหมู่มนุษย์ ฟังเทศน์ฟังธรรมสร้างวัดสร้างวาบริจาคทานถือศีล เจริญภาวนาจิตใจสงบร่มเย็นไปเกิดในเทวโลก ถ้าจิต ใจดีสงบ ถึงเอกคตารมณ์ ก็ไปเกิดในพรหมโลก เพราะได้เป็นผู้บรรลุฌาน จากนั้นก็บำเพ็ญบารมีต่อไปต่อไป อาจกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อสร้างบารมีให้สิ้นกิเลสในปัจจุบัน ในปัจฉิมชาตินั้น หรือบำเพ็ญอยู่เมืองพรหมโลกเมืองเทวดาหลุดพ้นไปหลุดพ้นไปเลยก็มีเหมือนกัน อันนี้เรียกว่าเห็นได้ รู้ได้ทราบได้ เห็นผลในปัจจุบันในขณะภาวนานี่แหละผลของ สมาธิภาวนาการประพฤติปฏิบัติธรรมการสวดมนต์ไหว้พระ การตั้งสติของเราอยู่ในกาย การระลึกถึงพุทธเจ้าคือหายใจเข้าพูดออกโท การเพ่งกสิณ การแยกแยะธาตุสี่เรียกว่าธาตุบวัตฐาน แยกแยะธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟปฐวีธาตุดิน เตโช ธาตุไฟวาโยธาตุลมอาโปธาตุน้ำ แยกแยะธาตุขันธ์ในตัวของเรา โดยถืออริยสัจสี่เป็นเกณฑ์ในการแยกแยะ ในการประพฤติปฏิบัติ เนี่ยหลักธรรม หลักความดีเหล่านี้ญาติโยมทั้งหลายจะเปิดข้างในใจของเราเป็นญาณทัศนะ ให้รู้ให้เห็น ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ไม่เคยทราบมาก่อน ไม่เคยเข้าใจมาก่อนและคิดว่าไม่มีเลย เทวดาอยู่ไหนก็ไม่ไม่มีมั้ง บุญกรรมที่ทำไม่มีมั้ง มีแต่มั้งมั้งมีแต่สงสัย สงสัยไปเรื่อยเพราะว่า เราไม่ได้ปฏิบัติสมาธิภาวนา ถ้าหากเราปฏิบัติสมาธิภาวนา ผลในปัจจุบันคือความสงบใจคือจิตสว่างสงบจะได้ปรากฏขึ้นที่ใจของเราเป็นแน่นอน จากนั้นเกิดญาณทัศนะ และสติที่เป็นไปในกาย สัมปชัญญะก็ต่อเนื่องกันไปพร้อม นั่นแหละยังจิตดวงนั้นให้รู้ให้เห็น ให้เป็นให้ทราบในสิ่งที่เป็นนามธรรมทั้งหมดเลย ละเอียดละออแค่ไหนก็รู้ได้ เพราะว่าดวงจิตนี้เป็นธรรมชาติรู้ ย่อมรู้ได้ละเอียดละออ รู้ได้โดยที่ไม่มีอะไรปิดกั้น อะไรอะไรก็ปิดกั้น ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้ เพราะเป็นหลักที่เป็น หลักที่เป็นสิ่งที่ทะลุทะลวงกองกิเลสอวิชชาทั้งหลายทั้งปวงได้นั่นก็คือธรรม โดยเฉพาะธรรมอันสุดยอด ก็คือธรรมอันเป็นพระนิพพานธรรมนั่นเอง อันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน พอได้เป็นธรรมะในแต่ละวี่แต่ละวัน เปิดตาเปิดใจ เปิดความรู้สึกที่ดีๆข้างใน ในการประพฤติปฏิบัติธรรม จะปรากฏความร่มเย็นเป็นสุข เหมือนท่านทั้งหลายมาปฏิบัติธรรมที่ วัดป่าภูผาสูงในช่วง ปฏิบัติธรรมบูชาพระธาตุจอมผา ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก ที่ผ่านมาทั้งบวชพระก็มี บวชชีพราหมณ์ก็มาก ก็ได้ประพฤติปฏิบัติกัน ก็เห็นความสำรวมระวัง เห็นสติ เห็นสมาธิในหลายๆท่าน ที่เรียกว่า ก่อนมาก็เป็นอย่างหนึ่ง พอมาปฏิบัติแล้วก็เป็นอย่างหนึ่ง สงบขึ้นสำรวมขึ้น เรามีใจใจละเอียดละออขึ้น และอะไรกระทบกระทั่ง ในจิตใจก็รู้ตักรู้จักตัดขึ้น ในเมื่อรู้ตักตัดใจ ไม่ปล่อยให้อารมณ์อื่นๆมากวนใจหรือมากระทบกระทั่ง หรือหากมีกระทบกระทั่ง อะไรที่ไม่เป็นที่น่าปรารถนาน่าพอใจก็มีดวงจิตมีดวงธรรมคอยตัด <coughs> คอยตักและคอยเตือน ไม่ให้จิตใจลุ่มหลง ไม่ให้จิตใจเป็นไปตามอำนาจของความโลภความโกรธความหลง ความฉุนเฉียว หรืออะไรอะไรอื่น จิตใจก็ไม่เดือดร้อน หัวไม่ร้อนใจไม่ร้อน ก็เป็นผู้ร่มเย็นเป็นสุข อยู่ได้ปฏิบัติได้แบบสบายๆ อันนี้ก็เห็นผล นี่เพียงแต่เรามาปฏิบัติไม่กี่วันกี่เวลา ก็เห็นผลของการประพฤติปฏิบัติ เห็นผลทางด้านร่างกายคล่องตัวขึ้น ทำอะไรสงบขึ้น เคลื่อนไหวไปมามีสติมากขึ้น ร่างกายก็แข็งแรงขึ้น แต่น้ำหนักก็จะลดลงนะ มาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าภูผาสูงแน่ๆก็คือ น้ำหนักลดลง อันนี้เด่นมากเลยบอกว่าใครมีน้ำหนักเยอะก็จะลดลงลดลง บางคนก็หลายๆกิโลเลยแหละเพราะว่า ทานมื้อเดียว กินมื้อเดียวนะก็ปฏิบัติภาวนาเยอะ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิมาก เวลาเวลาแต่ละวันผ่านไปเร็วมาก เร็วรี่เร็วจีเลย อันนี้เมื่อเราได้ประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ น้ำจิตน้ำใจของเราในทางศีลทางธรรม มันก็เพิ่ม คุณภาพ ในหัวใจของเรามากขึ้น และจิตของเราก็เป็นจิตใจที่มีคุณภาพ ไม่ใช่จิตใจที่เสื่อมทรามคุณภาพ มีจิตใจที่มีคุณภาพมีคุณธรรม อยู่วัดอยู่วานี่ต้องได้คุณภาพทางด้านจิตใจต้องได้คุณธรรม ไม่ใช่เสื่อมคุณภาพเสื่อมคุณธรรมอันนั้นก็หมดกันเอาสาระแก่นสารไม่ได้ นี่ให้เราได้น้อมนำ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาประพฤติปฏิบัติกายวาจาใจของเรา จะเป็นความดีงาม ปรากฏขึ้นที่จิตใจของเรา อันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่าการฟังเทศน์ฟังธรรม มันก็เหมือนไฟไม่อิ่มด้วยเชื้อบัณฑิต ผู้ฉลาด ก็ไม่อิ่มด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรม ไม่อิ่มด้วยการเติมทานศีลภาวนาเข้าสู่ใจของตนจนกว่าจะสำเร็จ มรรคผลพระนิพพานโน่นแหละ อันนี้คุณงามความดี ให้ผลในปัจจุบัน ที่เด่นเด่นที่สุดคือสมาธิภาวนา ฉะนั้นพาท่านทั้งหลาย ทำสมาธิภาวนากำหนดลมหายใจเข้า พูดออกโท ทำให้ต่อเนื่องทำให้ขยัน ทำให้สม่ำเสมอ อย่าหล่อแหละอย่าปล่อยใจ ให้อารมณ์ของจิตเกาะอยู่กับคำภาวนาว่าพุทโธจะเป็นการดียิ่งนักและจะดึงใจของเรา ไม่ให้เสียไม่ให้เสื่อม และใจของเราจะมีคุณภาพมีคุณธรรมทางด้านจิตใจของเรา เพิ่มขึ้น และจะเป็นสติสมาธิที่เพิ่มขึ้นจนกระทั่งแนบแน่นแน่นปึงในหัวอกหัวใจของเราคือสมาธิแน่น ไม่มีอะไรทำให้หวั่นไหวไปกับ โลกไปกับกิเลสทั้งหลายทั้งปวงได้เลย นั่นเรียกว่าสมาธิภาวนา แน่นปึงในหัวหัวจกหัวใจฝึกได้ดีแล้วฝึกได้เข้มงวดกวดขันฝึกจนอำนาจธรรมครองหัวใจได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย คือธรรมครองหัวใจได้ทุกส่วน ตอนนี้ธรรมะ มันครองหัวใจของเราได้บางส่วนหรือนิดหน่อย ครองจิตของเราได้นิดหน่อย เราค่อยฝึกจิตฝึกสมาธิฝึกสติสัมปชัญญะ ฝึกประพฤติปฏิบัติให้ธรรมะคืบเข้ามา คลานเข้ามา เพื่อจะครองพื้นที่ ในหัวใจของเราตอนนี้พื้นที่ในหัวใจของเรามันถูกกิเลสกิเลสมันยึด ยึดอำนาจ ของดวงจิตของเราไปอยู่ในครอบครองของมันเรียกว่ากรงเล็บมือเข้ามาเนี่ย ครอบไว้อย่างเงี้ย ทีนี้เราเอาทำไปเอาคืนรุกคืน รุกร่นเอาคืน เอาคืนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่กิเลสในใจของเราให้กลายเป็นพื้นที่ธรรมะ ให้กลายเป็นพื้นที่สติสัมปชัญญะ ให้กลายเป็นพื้นที่ ที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ให้กลายเป็นพื้นที่สุญญตาว่างจากกิเลสและความหลงทั้งหลายทั้งปวง นี้เป็นการดีที่เราจะได้ฟัง และได้ประพฤติปฏิบัติกันนี่คือธรรมะ ในวันนี้ ที่ผู้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน ความสวัสดีมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปเราวันนี้อาตมาพระมหาธินาคติโรพร้อมกับธรรมะจากภูผา สมควรจะเวลาแล้วล่ะจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร